สวัสดีครับป้า เอ้ย สวัสดีครับพี่สาวคนสวย
สวัสดีค่ะ สวยแท้ๆ เหรอน้อง
สวยทั้งสองคนเลยครับ พี่สองคนมันตึงสวยอยู่แล้วน้อง
แล้วน้องบ่าวจะไปตางใดคะ
คือผมจะไปบ้านป้านำครับ แต่ผมไม่รู้จักทาง น้องมาถามจับคนแล้ว
แม่นๆ พี่สองคนเป็นคนหมู่บ้านนี้ปอดีเลย
เออ แล้วน้องมาหาป้านำทำไมเหรอ อ๋อ ผมเป็นหลานของป้านำครับ ผมไม่ได้มาเที่ยวหลายปี ผมจำทางไม่ได้ครับ
อ๋อ หลานป้านำที่ชื่อบ่าจ้อยใช่ก่อ
ผมไปอยู่กรุงเทพฯ ผมเปลี่ยนชื่อเป็นจอร์จแล้วครับ
โห ชื่อฝรั่งซะด้วย
เออ แล้วน้องจอด เอ้ย น้องจอร์จทำงานอะไรเหรอคะ ผมทำงานเกี่ยวกับการบินครับ เป็นนักบินเหรอคะ เปล่าครับ ผมเป็นเด็กวัดช่วยพระบิณฑบาต เออ นั่นเถอะ เป็นขยมนี่เอง แต่นี่เป็นแค่งานอดิเรกครับ
แล้วงานแต๊ๆ ของน้องจอร์จคืออะไรคะ
งานจริงๆ ผมคือผู้ควบคุมการเดินทางข้ามมิติ
เออ วิจัยเกี่ยวกับไทม์แมชชีนอะไรจะอี้เหรอ
เออ ผมเป็นสัปเหร่อครับ
เออ นั่นเถอะ
เออ แล้วตกลงบ้านป้านำไปทางไหนครับ ไปทางซอย 2 เลยน้อง แล้วผดเข้าซอย 3 บ้านป้านำอยู่ท้ายซอย 3 แต่ถ้าไปทางซอย 3 เลยไม่ได้นะ ไปทางซอย 3 หมามันสวก เดี๋ยวมันจะแหงบน่องเอา
ไม่ได้ไม่ได้นะ จะไปทางซอย 2 นะ ซอย 2 ถนนมันกีดแล้วมีแมงบุ้งเยอะด้วย เดี๋ยวแมงบุ้งจะปาวเอานะ ถ้าโดนแมงบุ้งปาวนะ มันจะกายสุดคืนเลย ทางที่ดีต้องไปทางซอย 4 แล้วผดไปซอย 3
อะไรคือผด อะไรคือแมงบ้ง อะไรคือกายครับ
เฮ้ย พี่ก็ไม่รู้จะบอกจะใดดีอะ งั้นเอางี้ ไปถามตังหน้าเอาเองเต๊อะ
เออ เอ้ย ถามไม่จับคนซะแล้วเรา
ผัวเฮาต๋ามใจ๋กู้อย่าง
ตั๋ว เงินเดือนเดือนนี้เปิ้นหื้อตั๋วหมดเลยเน่อ
แต๊กาตั๋ว แล้วตั๋วจะใจ๊ตังค์ตี้ไหนอะ
ตั๋วก็หื้อเปิ้นวันละ 20 ก็ปอแล้ว
วันละ 20 เดียวตั๋วจะปอใจ๊กาตั๋ว
ปอแล้วตั๋ว เปิ้นจะประหยัด สักจำลำ ตั๋ว วันพูกเฮาไปผ่อหนังกั๋นบ่
แต๊กาตั๋ว ตั๋วจะปาเปิ้นไปผ่อหนังแต๊กา
แต๊ๆ หนา เฮาไปผ่อหนังจีนบ่
เออ บ่เอาอะ เปิ้นใค่ผ่อหนังไทย
ก็ได้ ก็ได้ หนังไทยก็ได้ หนังจีนมันโอเวอร์ไปเนาะ
แม่นๆ หนังไทยตลกดีนะ
เออ ถ้าผ่อหนังเสร็จแล้ว เฮาซื้อป๋าซื้อจิ๊นมาเยียะกับข้าวกั๋นกิ๋นลำๆ ตี้บ้านบ่
เออ บ่เอา บ่เอา เปิ้นใค่อยากกิ๋นบนห้างอะ เปิ้นใค่อยากกิ๋นซูชิ ชาบูชิ โกโบริ มิซูมิชิ
กิ๋นอาหารญี่ปุ่นแม่นก่อ
แม่นแล้วตั๋ว
ลุกห้างมาแล้ว เฮาก็แวะกิ๋นข้าวแลงร้านป้าสมอาหารต๋ามสั่งบ่
เออ บ่เอา บ่เอา เปิ้นใค่อยากไปคาเฟ่แมวพุง
ไปคาเฟ่แมวพุงก็ได้ เมินๆ ไป
ตั๋ว เงินเดือนตั๋วเดือนนี้หื้อเปิ้นน้อยเดียวเหียแต๊ เดือนแล้วว่าน้อย เดือนนี้ซ้ำน้อย
แฮะ ก็เดือนนี้ยอดก๋านเข้าถึงมันบ่ดีอะ เงินเดือนก็เลยได้น้อยอะ
เออ อั้นน่ะม่อ
เออ แล้วเงินรายวันเปิ้นขอวันละ 80 ได้ก่อ
โอ้ เปิ้นก็เพิ่มหื้อตั๋วจากวันละ 20 เป๋นวันละ 50 ละโหล จะขอเพิ่มแหม 30 อี้
แฮะ ก็อะหยังมันก็แปงขึ้นน่ะ
เฮ้ย เงินเดือนก็หื้อน้อยเดียว ยังจะขอเพิ่มแหม
สักจำลำ
ตั๋ว วันนี้เฮาไปผ่อหนังกั๋นปะ
ก็ผ่อในมือถือหั้นก่ะ
เอ๊ะ จอน้อยเดียว เปิ้นใค่ผ่อหนังจอใหญ่ๆ เปิ้นใค่ไปผ่อในโรงหนังระบบแปดมิติ
เรื่องมากแต๊ๆ เออ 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 ไปก็ไป แต่ต้องไปผ่อหนังจีนนะ
เออ บ่เอา บ่เอา เปิ้นใค่ผ่อหนังไทย
ถ้าใค่ผ่อหนังไทย อั้นก็ไปคนเดียวเต๊อะ
โอ้ ทีละก่อนตวยใจ๋เปิ้นหมด ทีบ่าเดี่ยวเปลี่ยนจากหน้ามือเป๋นหลังตี๋นเนาะ
จะไปปากนัก จะไปบ่ไป
ไปก่ะ ไปก่ะ เออ ผ่อหนังเสร็จแล้ว เฮาไปกิ๋นชาบูชิบ่
ก็แก๋งขี้หูดผักจีอยู่ในตู้หั้นโหล เอามาอุ่นกิ๋นก่ะ
เออ เอ้ย ใหม่ๆ ปาไปกิ๋นชาบูชิ เมินๆ ไปขี้จี้ แก๋งขี้หูดผักจีเอามาอุ่นกิ๋น ตั๋ว ช่วงนี้ตั๋วขี้ปุ๋มใหญ่ไปก่ะ
หุ่นอาเซียกับหุ่นหมีก่ำลังฮิตนะ
หุ่นหมีก็ว่าหุ่นอึ่งนี่ กิ๋นก้าเบียร์ตึงวันตึงวัน หัดออกก๋ำลังก๋ายเหียพ่อง
เออ อั้นวันพูกเปิ้นจะไปเตะบอลตวยเปื้อนเน่อ
เออ ก็ดีเหมือนกั๋น จะได้ออกก๋ำลังก๋าย
วันพูกต่อมา
เอ๊ะ มันไปเตะบอลหยังเมินแต๊เมินว่านี่ ไปตั้งแต่ทุ่ม ต๋อนนี้ปอเที่ยงคืนแล้ว ยังบ่มาสักเตื้อ
ตั๋ว เปิ้นปิ๊กมาแล้วจ้า
ตั๋วไปเตะบอลหยังเมินแต๊ว่านี่ ปิ๊กบ้านปอเที่ยงคืน
อ๋อ วันนี้เปื้อนเปิ้นมันอื่นกะลึกกะลึก เลยเตะบอลกั๋นเมินไปหน่อย
แล้วเยียะหยังตั๋วหน้าแดงนี่
อ๋อ อากาศมันฮ้อนนะก่ะ
แล้วเยียะหยังยืนบ่ใค่ตรงนี่ เตียวแป๊ดไปแป๊ดมานี่
อ๋อ เปิ้นเตะบอลเมินไปหน่อย เปิ้นเลยปวดขา
แล้วเยียะหยังสาบเบียร์ตึงๆ นี่
เออ สาบเหงื่อเปิ้นก้า
ไหนเหงื่อ บ่หันมีสักเม็ด
อ๋อ ต๋อนเปิ้นขี่รถมา เหงื่อมันถ้าจะแห้งไปหมดแล้ว
แต่กลิ่นเหงื่อมันบ่ใจ้กลิ่นนี่นะ อันนี้มันกลิ่นเบียร์ชัดๆ นี่
อ๋อ ช่วงนี้เปิ้นถ้าจะกิ๋นเบียร์เจือไปหน่อย กลิ่นมันก็เลยออกมาตางเหงื่อ
แล้วตกลงคิงไปเตะบอลกาว่าไปกิ๋นเบียร์นี่
มันไปเตะบอลเน่อแม่เสี่ยว
แต๊กาบ่าอ้ายเงียง
แต๊ๆ หนาแม่เสี่ยว
หันก่อเปิ้นไปเตะบอลแต๊ๆ หนา ต๋ามตี้บ่าเงียงมันว่าเลย
มันไปเตะบอลได้ 20 นาที นอกนั้นมันนั่งกิ๋นเบียร์ข้างสนาม แถมบ่ปอมันไปต่อร้านเจ๊นีคาราโอเกะแหม
แม่นละ ต๋ามตี้บ่าเงียงมันว่า เอ้ย เอ้ย บ่ใจ้ บ่ใจ้ บ่าเงียงมันว่าไปเลยเน่อตั๋ว
เออ หาปิ๊กบ้านก่อนนะเพื่อน
โอ้ โอ้ โอ้ย คิงจ๋ำไว้เลยนะ บ่าเงี่ยง
จะไปปากนัก ไป ไปนอนนอกบ้าน ยืมสตางค์เพิ่มติ๊กติ๊ก อี่ปิง มึงจะไปไหน เตียวเวยใบ้เวยเหง้า ผ่อยังเปิ้นเตียวเซาะหางัวหาย
เออ ตะกี้กูเจออี่ตุ๊กเปื้อนสมัยเฮียนมัธยม
อี่ตุ๊กตี้อู้ไทยหั้นกา
แม่นละ แม่นละ กูขี้คร้านอู้ตวยมัน กูไปก่อนละเน่อ
อ๋อ แสดงว่ามึงอู้ไทยปะแลดเมืองแม่นก่อ
อ้าว แสงหล้านี่นา สบายดีไหมเพื่อน
สบายดีจ้า อันนี้ตุ๊กใช่ไหม
ใช่แล้ว ยังจำเราได้อยู่เหรอ
เออ แล้วตุ๊กจะไปไหนอะ
เรามาตามหาปิง แสงหล้าเห็นปิงบ้างไหม
อ๋อ อี่ปิงเหรอ เราหันอี่ปิงเตียวไปทางปู๊นแล้ว ท่าทางอี่ปิงจะปิ๊กบ้านแล้วนะ
แล้วแสงหล้าตอนนี้ทำงานอะไรอยู่เหรอ
อ๋อ เราเป็นแม่ค้าขายกับข้าว ขายแกงอ่อม
แล้วผัวของแสงหล้าล่ะ ทำงานอะไรเหรอ
อ๋อ ผัวเราเป็นพนักงานบริษัทง่วงจังฮะ
งั้นแสดงว่าการงานการเงินไม่ติดขัด
ก็ปออยู่ปอกินไปวันๆ จ้า
อันนี้เราคืนเงินให้เธอ 5 บาท
เออ แล้วเงิน 5 บาทนี่ก้าอะไรเหรอ
ก็สมัย ม.1 เรายืมเงินเธอ 5 บาทไง
โอ้ ยังจำได้อยู่เหรอ เราป้อลืมไปหมดแล้วนะเนี่ย
เออ แสงหล้า ช่วงนี้เราลำบากมากเลย เราขอยืมเงินสัก 500 ได้ไหม
ถ้าลำบากแล้วจะใซ้เรามาทำไมตั้ง 5 บาท ทำไมไม่เอา 5 บาทไปหมุนก่อน
5 บาทมันไม่พอหมุนน่ะ เราขอยืม 500 เอาไปหมุนก่อนได้ไหม ถ้าเราได้กำไรแล้วเราจะเอามาคืน
เอามาคืนแน่นะ ไม่ใช่ว่าได้กำไรแล้วหายแซบหายสอย
เอามาคืนให้แน่นอน เชื่อเราได้เลย
โอเค โอเค อ๋อ อันนี้ 500 บาท
สองติ๊ดต่อมา แสงหล้า แสงหล้า เราเอาเงินมาคืนให้เธอ 500
อี้ก่า ยืมแล้วต้องใซ้
แต่เราขอยืมเพิ่มอีก 1,000 ได้ไหม แสงหล้า
โห ใซ้ตะกี้นี่ยังมายืมแหมเหรอ
เราจะแทนให้อยู่แล้วนะ อีก 2 อาทิตย์เราจะมาแทนให้นะ แหมสองติ๊ดต่อมา แสงหล้า แสงหล้า ได้ข่าวว่ามึงเอาสตางค์หื้ออี่ตุ๊กยืมกา
แม่นละ กำแรกมันยืมไป 500 แล้วก็เอามาใซ้แล้ว แล้วมันก็ยืมไปแหมปันนี่ นี่ก็ครบสองติ๊ดแล้ว รอมันมาใซ้อยู่นี่
แล้วมึงจะหื้อมันยืมเยียะหยัง มันจะเอามาใซ้หื้อแล้ว แล้วยืมต่อไปติ๊กๆ แล้วก็จะเพิ่มวงเงินไปติ๊กๆ เน่อ กูโดนไป 2,000 กูเลยหลาบเลย หั้นก่อวันนั้นกูล่นหนี้มัน
เออ นั่นเต๊อะ แล้วจะหื้อกูเยียะจาใดดีนี่
มึงก็ล่นหนี้อย่างกูนี่กา
แล้วจะหื้อกูล่นหนีไปไหนอะ นี่บ้านกู แล้วมันก็ฮู้จักบ้านกูตวย
อั้นกูว่ามึงย้ายบ้านหนีเต๊อะ
โคว่าไปเลยละมึง
ปิงกับแสงหล้าคุยอะไรกันอยู่เหรอ เออ เรากึ๊ดขึ้นได้ว่าเรามีธุระ เราจาวไปก่อนเน่อ เออ แสงหล้า เราเอาเงินมาคืนให้ แต่ว่าเราขอยืมเพิ่มอีก 2,000 ได้ไหม เดี๋ยวอีก 2 อาทิตย์เราจะเอามาคืนให้
เออ ช่วงนี้เรามีรายเสี่ยงเยอะมากเลย เราหื้อยืมไม่ได้แล้วนะ
งั้นเรายืมวันเดียวก็ได้ วันพรุ่งนี้จะเอามาคืนให้
เอามาคืนแล้วจะเพิ่มติ๊กๆ ใช่ไหม เธอไม่ต้องมาจู่เราเลย เรารู้แกวเธอแล้วนะ เธอมาตังไหนเธอปิ๊กไปตังหั้นเลย
โถ แสงหล้าขี้เหนียวอะ
เออ กูบ่ใจ้ขี้เหนียว กูขี้แหลว
เรื่องนี้สอนหื้อฮู้ว่า เปื้อนแต๊ขี้แฮ่จะหอม